เราไม่ได้มีคู่แข่ง เราอะค่ะ ต้องมีแต่การพัฒนาตัวเอง ให้เราอะค่ะ ดีและยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น การพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูจูนตัวเองในเรื่องของความคิด มุมมองของการใช้ชีวิต ประสบการณ์ในอดีตของคุณไม่ว่ามันจะเคยผ่านการเลวร้ายมาแค่ไหน ครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบ ความสัมพันธ์แย่ โดนอกหัก ผิดหวังในความรัก แต่เมื่อคุณมาพบว่าไอ้หนทางที่มันจะทำให้คุณมีความสุขและมีความสำเร็จในชีวิตคู่ คือการที่คุณเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะ ครูพูดตรงสิ่งนี้ก็เพราะว่าที่ผ่านมา ระบบของความเข้าใจของความเชื่อของเรา มันสั่งสมมาจากประสบการณ์อันเลวร้ายในอดีตของเรา มันทำให้เราอะรู้สึกว่าความรักมันไม่แน่นอน มีแต่การเลิกรากัน มีแต่ความเจ็บปวด ไม่มีความรับผิดชอบต่อผู้ชายที่มามีความสัมพันธ์กับผู้หญิง เดี๋ยวยิ่งเป็นชาวต่างชาติอีก คุณจะยิ่งไม่เชื่อมั่นกับมัน เพราะว่าในอดีตประสบการณ์อันเลวร้ายที่คุณได้รับกับมันต่างหาก แล้วคุณก็ฝังใจกับสิ่งนี้เรื่องนี้ แต่ครูอยากให้เราอะค่ะ มามุมมองตัวเองใหม่ การที่คุณจะพัฒนาตัวเอง ด้วยการปรับพื้นฐานของจิตใจให้ตัวเองอะค่ะ รู้ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุข สิ่งไหนที่ไม่มีความสุขเราไม่ควรจะทำมัน คิดง่ายๆแค่นี้เมื่ออะไรมากระทบใจแล้วรู้สึกงงๆสงสัยในความรักความสัมพันธ์ เขาหายไปค่ะ เขาไม่ได้แชทตอบมา เขาไม่ได้ติดต่อมา ก็แสดงว่าเขาไม่ชัดเจนกับเรา ระยะเวลาในการขอแต่งงาน ถ้าเพิ่งเจอกันเขาขอแต่งงาน ก็ต้องเป็นฝ่ายดูเขา เราเป็นฝ่ายตั้งรับค่ะ เราไม่ได้เป็นฝ่ายรุกอะไรเลยนะคะ เราเป็นฝ่ายรับ เขาเสนอความสัมพันธ์มาเราก็โอเค เขาส่งเงิน เขาส่งเงินมาเราก็โอเค เขาจะบายบายก็แล้วแต่เขา แล้วเราก็เลิก เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ก็หาคนใหม่มาคุย คุยกับคนเยอะแยะ แต่คนไหนที่เราเจอคนดีจริง จริงใจกับเราแล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์กับเขา ดูแลความสัมพันธ์นั้นให้ดีและให้ยอดเยี่ยมขึ้นไป นั่นคือสิ่งที่ครูคิดว่าเราไม่เคยมีคู่แข่งค่ะ เรามีแต่ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ และขอให้นี่เป็นหนึ่งบทเรียนสำหรับเรานะคะ ในการพัฒนาตัวเอง ดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆเท่านั้นค่ะ ที่อยู่ในหัวของเรา ขอบคุณค่ะ